สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ พามายามปลาไหลก็หรอครับเฮา ตอนใส่กับบ่ได้ท้ายดอกครับนี่ ใส่เป็น เหยื่อเก่าแต่มื้อนั้นแหละครับ หาหลังครับผม แล้วเอามาใส่อีกตอนแลงอีกสี่หลังครับเหยื่อกระปูอย่างเดียวครับ ไปใส่อยู่สางพุ่นมือที่สองบ่ถือครับก็ได้ย้ายมาใส่หนองนี่ครับผมหนองหมานเฮาเหรอครับ ใส่เงาพุ่นเหรอครับ น้ำกกตาลหมองเก้าครับผม เดี๋ยวไปรุ่นหลังแรกเลยครับผมนี่อยู่นี่แหละครับ ไปครับผม หาหมองตั้งกันเนาะ รุ่นหลังแรกเลยครับ ตัวง่ายไหมเนาะ หลังแรกบ่ถือครับ หลังที่สองครับผม ใส่หลัดฝนฝนกับบ่ตกครับฝนบ่แห้งคือบ้านเขาเจ้าครับ นี่บ่ นี่ก็บ่มีครับ ต่อไปครับผม หลังที่สามครับ บ่ได้ยักตัวเนี่ยบ่ เปียว มิดจัด บ่มีครับ ที่สี่ครับผม บึ้ม ที่สี่ก็บ่ถือครับ ไปใส่เบิดเนาะปลาไหลเนาะ ที่หาครับ ที่หาอยู่ลึกเติบครับ ปลาเลยครับผม เอา นั่นพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม เอาอวยกันพี่น้องนี่เราปลาถูกอวยยากครับผม หาตัวหนึ่งครับ ต่อไปครับ เหลือซี่หลังเป็นเงี้ยกับปูครับพี่น้อง เบิ่งครับใส่แต่กับปูซื้อๆเขาบ่ เจ้าสิว่าจังได มีครับมีมี เออเนี่ยกับปูได้ผลครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ครับกับปูครับผม นั่น กับปูอย่างเดียวเลยครับบ่ได้ผสมหยังครับนี่ ตัวพี่น้องครับตัวปลาไหลครับ ตัวพี่น้องครับ เอา ไปนี่ก่อนครับผมเหลือสามหลังครับ นี่ครับผม ใส่ละ นี่เงียบเงียบพี่น้อง นี่บ่ถือครับ ต่อไปครับผม ที่แปดครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเปียง บ่ถือครับผม ลุ้นกันหลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ หลังสุดท้ายครับผม อ่านบ่เนาะหลังสุดท้ายนี่เนาะ อู้น้ำลึกเลย มีครับมีมีแท้ นี่ ตัวหนึ่งแหละครับเนี่ยกับปูครับผม เออ เขาทาครับพี่น้องใส่กับปู ตัวงามอยู่ครับ เดี๋ยวไปยามบังลันอีกสองบังครับผม เนี่ย ใส่ไก่ครับ ใส่ไก่บ้านเฮาเนาะครับ ใส่บังลันไว้สองหลังถ้าได้ก็ได้ลงให้เบิ้งครับผม ไปครับ สรุปแล้วก็ได้ สามแต้มครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง ฮอนหมองยามบังลันแล้วครับ โอ้บอกให้เจ้าก้นปูครับผม แต่ก็รถไถครับพี่น้อง มุนนี่เรียให้เบิ้งหูหนูครับ ยามมากันแท้นี่มาปอกหวยหนูครับผม พี่น้อง หนูคว้าครับหนูตีนตั้มครับ เดี๋ยวเจอกับดักมรณะเขาครับมือแรงอ่ะ โอ้สองงามอยู่พี่น้อง พี่อะ สองเหลี่ยมภาพภาพเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวมือแรงค่อยมาดักครับ รอติดตามครับผมกับดักมรณะเขา จะพยายามปลาไหลเขาครับอยู่ฟังพุ่นเหรอครับ อยู่ห้องนี่แหละครับ ไปแล้วนกเจ้า ห้องน้ำขอนนี่แหละครับ ห้องยาวไปพูดน้ำมันแห้งมาเหลือแต่นี่ครับนี่มันลึกครับ ไปหลุดน้ำเบิ้งครับ ห้อยเขาเจ้ามาเปิดหาห้อย นั่นครับ เจ้าเปิดหาหูปลาไหลครับ สิยังใบให้เขาบน นี่บังลันเนาะครับเนาะ เป็นไง มิดซีรีพี่น้อง บ่มีครับ ใส่ไปคือเก่าครับผม พยายามอีกหลังหนึ่งครับ มาหอดแล้วครับผม สาเป็นแปดนี่แหละครับ น้ำก็แห้งแล้วพี่น้อง ทางหยังเลยสงสัยทางงูลงเขาครับ น้องพี่น้อง ไปน้ำขังครับ นี่หนูลงเขาเหรอพี่น้อง มันเป็นป่าครับ ต้นไม้มันหลายครับ โอ้ห้อยกระเจ้ามาหาจนวันลาพี่น้อง ห้อยกระเจ้ากล จะก้นปูก้นปลาไหลบ่ครับ สายเป็นแปลนครับน้ำบ่หลายดอกครับ บางรันเนาะ ผมไปย่างดีครับ มาจังได มีปลาไหลบ่พี่น้อง บ่มีครับ สรุปแล้วบังลันกับบ่ถือครับผมเหยื่อใส่ไก่ครับ จากปลาไหลบ่มีหรือว่าเหยื่อบ่ได้ผลครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมช่องอีสานเขียวครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้สำหรับนี้แล้วครับพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ